ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Health Me ใครมีเราพร้อม Help ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
คือพอดีได้คุยกับคุณกรณ์นะแล้วก็ได้ฟังหลายๆอย่างที่รู้สึกทึ่งมาก
ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
ที่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณกรณ์เป็นอ่ะมันเหมือนมันอยู่ในสายเลือดเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
มันถูกถ่ายทอดมาโดยคุณพ่อคุณแม่จนถึงตัวคุณกรณ์เลยไหมคะ
ก็มันน่าจะมาจาก ดี เอ็น เอ นะฮะเพราะอย่างที่บ้านคุณแม่ชอบพูดตลอดว่าทุกอย่างคือแบบว่าให้เรียนโดยประสบการณ์หรือการออสโมซิสเหมือนซ้ำเป็นฟองน้ำดูดเข้าไปเลยมันเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ใช่
นะและอย่างการมาดูธุรกิจไรมอนแลนด์ที่บ้านพี่ชายได้ช่วยด้วยไหมคะอืม
ครับ ครับ จริงๆพี่กบเขาช่วยเยอะเขาก็จะมีแบบเขาว่าเป็นเป็นแบบว่าชอบ
อืม
art มากเขาก็จะมีแบบว่าแบบว่าชอบไอเดียนู่นนี่เนี่ยนั่นแล้วเวลาเวลาเขาไป
อืม
travel เนี่ยเขาก็จะอินมากเขาจะมีไอเดียว่าแบบว่าเฮ้ยเขาไปเห็นที่นู่นอันนี้เอามา
เออ
adapt ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็คือเริ่มมองมองเรื่องของภาพ
เออ
strategy ภาพใหญ่ในส่วนผมก็เป็นพวก detail oriented ก็คือจริงๆมันก็เสริมกันแหละ
อ่า จริงๆก็คือช่วยกันในการที่จะทำในสิ่งเหล่านี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะเอออย่างทุกวันนี้เนี่ยเพิ่งจะมีนะน้องกวีโนยน่ารักมากเลยอะแล้วงานโปรเจกต์อะไรก็ต้องทำแบ่งเวลากันยังไงคะ
ครับ <laughs> ครับ ก็จริงๆแบ่งเวลาก็คือทำงานไปแล้วอะไรเสร็จแล้วก็พยายามกลับมาบ้านก็ใช้เวลากับภรรยาและลูกให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าตอนแรกๆก็จะมีงงๆเรื่องเวลาเขาตื่นแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มโอเคแล้วเริ่มชินกับการนอนน้อยแต่เป็นการนอนน้อยที่มีความสุขที่สุดครับ
อืม โอ้แล้วแบบคือน้องนะ
ครับ
หน้าคือแบบโขกคุณพ่อออกมาแบบเหมือนเป๊ะอะเคยเอารูปมาเทียบไหมคะสมัยตอนเด็ก
ใช่ไหมครับ ใช่ก็เห็นก็รู้เลยว่าเออบอกว่าได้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 ผมมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆเออแล้ว
แต่แต่เด็กจะเปลี่ยนอีกเยอะตอนแต่ตอนนี้ผมเขาก็เริ่มสีอ่อนขึ้นแล้วตอนนี้ผมเขาเริ่มถ้าโดนแดดจะเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาล
อ่า อย่างนี้เนี่ยมีคิดว่าแบบจะมีคนที่สองสามอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ครับ ก็ตอนนี้เอาคนนี้ก่อน คนก็ถามเยอะจะมีไหมคืออยาก concentrate เขาก่อนอยากใช้เวลาเต็มที่คือแบบว่า
อืม
ทุก moment กับเขาให้แบบว่าเราเก็บไว้ในความทรงจำจริงๆคือให้เวลาเขาเต็มที่ก่อนแล้วถ้าจะมีคนหนึ่งเดี๋ยวค่อยคิดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เออแล้วตอนนี้ของพี่ลิต้าก็ให้ดูแลลูกเป็นหลัก
ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของงานตต้องมาช่วยด้วยไหมคะ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจครับแต่เขาก็มีธุรกิจของเขาที่เขาดูแลอยู่อะไรเงี้ยครับ
โอ้ย เออ
ใช่
น่ารักมากๆนะคะเนาะ
ครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมามากมายวันนี้กับบทบาทใหม่ที่สำคัญมากๆหลายคนจับตามอง
ครับ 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 ครับ
นะคะการเป็น ซี อี โอ ของ Raimon Land
ครับ ครับ
พี่กรณ์มองว่าอยากที่จะให้ คนที่เขาเป็นแฟนๆของ ไรมอนแลนด์ อ่ะเขาได้เห็นอะไรหลังจากนี้ต่อไปคะ
ครับก็จริงๆ อย่างที่บอกเลยคือ move forward จากนี้ Raimon Land ก็เราอยากเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์แนวหน้าไม่ใช่ของในเมืองไทยนะฮะก็คือแบบว่าคือเวลาถ้านึกถึงแบรนด์ที่แบบว่ารู้สึกแข็งแรงมากสำหรับ
อืม
property ในเมืองไทยก็ให้นึกถึง Raimon Land นะครับและในเรื่องของอย่างที่บอกคือทุกอย่างคือมันต้อง
อืม
value for money ด้วยเราขายของ ultra luxury จริงแต่ว่าคือทุกอย่างที่ Product ของเราออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ location ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ material ในเรื่องของตัว service เนี่ยมันต้องตอบโจทย์กับเงินที่คุณลงไปด้วยเพราะนั้นคือทุกอย่างที่คุณ
ค่ะ
invest กับเราเนี่ยอยากให้มันงอกเงยขึ้นไปแล้วในเรื่องของ service แล้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็น
อืม
service ที่ถวายหัวลูกบ้านเลยก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคือคืออยากให้รู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วแบบว่าคุณภูมิใจที่จะอยู่ในตึกของ
โอ้โห
Raimon Land ครับ
ถ้าให้คำนิยามของผู้ชายที่ชื่อกรณ์ณรงค์เดชค่ะ
ครับ
บอกคุณผู้ชมว่าไงคะ
เป็นคนเรียกว่า obsessed กับเรื่อง detail
อืม
เรียกเป็น perfectionist ก็แล้วกันทุกอย่างมันอยากให้มัน
<laughs>
on point อยากให้มัน perfect อะไรเงี้ยครับก็คือถ้าถ้าอะไรทำไม่ได้ดั่งใจแล้วจะหงุดหงิดครับ
เออ สิ่งที่คุณกรณ์นำมาถ่ายทอดลงไปในงานที่คุณกรณ์ทำวันนี้ ทุกอย่าง detail มันต้องดีอ่ะ
ครับ
มันต้องมีรสนิยมมันต้องใช้ได้จริง
ขอบคุณครับ
มันคือสะท้อนความเป็นตัวคุณกรณ์นี่เลยรวมไปถึงพอพูดถึงของอะไรที่ดีๆเนี่ยนะก็ต้องนี่เลยค่ะมะม่วงไทยทิพย์พอดีรู้ว่าพี่กรณ์อ่ะชอบมากแล้วก็ต้องแบบว่ารสนี้ด้วยพริกเกลือยูสุ
ขอบคุณมากอันนี้ดีจริงนะฮะอันนี้ขอผมอันนี้คือไม่ได้มาพูดขายของเลยอันนี้เป็นลูกค้าประสบการณ์จริงแล้วเป็นของมีค่าในบ้านมากเวลาได้มาหรือซื้อมาเนี่ยต้องผมต้องซ้อน <laughs> ผมไม่ให้ใครทานเพราะเป็นของที่หายากมาก
นะโอ้ขอบพระคุณมากดีใจมากๆนะคะนะได้มาพูดคุยกับคุณกรณ์นะคะทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยชื่นชอบผู้ชายคนนี้อยู่แล้วแต่วันนี้พอได้มาเห็นในภาพของความเป็นนักธุรกิจนะคะเป็น
ขอบคุณมากครับ
ซี อี โอ โอ้โหเราเห็นวิธีคิดเห็นวิธีการทำของคุณกรณ์แล้วเราบอกเลยเราอยากมาเป็นลูกบ้านที่นี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆสำหรับการติดตามชมนะคะเชื่อว่าเรื่องราวที่คุณกรณ์ถ่ายทอดไปจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะสัปดาห์หน้าค่ะชลรัศมีกับ วี ไอ พี จะไปพูดคุยกับใครอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามด้วยกันทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ส่วนวันนี้คุณกรณ์และทิพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
และสำหรับแฟนๆรายการเรามีหมวกสุดเท่จากไรมอนแลนด์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี ขอขอบคุณ True Move H บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
เมื่อเช้าเพิ่งพาไปฉีดวัคซีนครบเดือนก็
ค่ะ
ภายในเดือนเดียวน้ำหนักขึ้นมา หนึ่งจุดสอง กิโลก็แบบเร็วมาก
เออ
<laughs> ทานเก่งมากครับ
มีงองแงอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยก็โชคดีว่าเลี้ยงง่ายแล้วเขาเขาไม่ค่อยงอแงอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
Amarin Tiwi.